ไทรอยด์เนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะคะ ไทรอยด์สูงกับไทรอยด์ต่ำ ถ้าไทรอยด์สูงก็คือเผาผลาญเยอะ ธาตุไฟสูง จะเป็นคนลักษณะผอมเนาะ ถ้าพูดง่ายๆไทรอยด์สูงก็คือเผาผลาญเยอะเกินไป อย่างของคุณขวัญเนี่ยเป็นไทรอยด์ต่ำ ไทรอยด์ต่ำคือจะมีลักษณะแบบบวมนะคะ เผาผลาญต่ำมาก แล้วก็จะเป็นคนที่ อ้วนนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีอาการท้องผูกตัวบวมอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นลักษณะของไทรอยด์ต่ำคือเผาผลาญไม่ดี ถามว่าถ้ากินนมเนี่ยควรจะกินอะไร ถ้านมจริงๆไม่อยากให้กินเลยค่ะ ทุกชนิดเลย เพราะว่านมเนี่ยมันจะทำให้ท้องเราอะค่ะ มีน้ำเยอะเกินไป น้ำในกระเพาะเยอะเกิน จะทำให้แบบยิ่งทำให้พี่ท้องอืด ถ้าพี่ท้องอืดนะคะ อาหารที่ย่อย หรือว่าการย่อยอาหารเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ มันจะมีอาการบวมหรือว่าอืดขึ้นเยอะกว่าเดิม ก็เลยไม่อยากให้กินนมอะไรเลยถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าถ้าอยากจะได้แบบแคลเซียม เรากลัวขาดสารอาหารเนี้ยค่ะ ยุ้ยก็จะแนะนำเป็นพวก แคลเซียมหรือว่าโปรตีนจากถั่วเขียวถั่วเหลืองก็ได้ แต่ว่าพยายามอย่ากินน้ำเยอะเกินไป หรือว่านมอะไรก็ตามค่ะ มันทำให้ท้องอืด โดยเฉพาะนมวัวเนี่ยพี่จะกินไม่ได้เลยนะคะ นมถั่วเหลืองเหมือนกัน ถ้ายิ่งใส่น้ำตาลมันก็ยิ่งทำให้ท้องอืด ถามว่ากินได้ไหม ถ้ากินได้สักครึ่งกล่อง นะคะ แต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลหรือว่าต้มถั่วเขียวถั่วเหลืองเนี่ยพอได้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้กินเท่าไหร่เนาะ ก็ลองปรับดู ส่วนไทรอยด์ต่ำเนี่ย พยายามเลี่ยงอาหารพวก ที่มันมีน้ำตาลสูงนะคะ ทุกชนิดเลย เนาะ ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ ผลไม้หวานต่างๆ พวกนี้ค่ะ มันจะทำให้พี่ สะสมพวกไขมันนะคะ พอสะสมพวกไขมันร่างกายมันร้อน มันจะทำให้ระบบเผาผลาญเรามีปัญหานะคะ มันก็จะทำให้อ้วนง่ายนะ ตามนี้ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ พยายามกินน้ำใบเตย ใบยะนาง ใบบัวบก เสริมเข้าไปนะคะ วันละ1แก้ว 7-14 วันนะคะ ติดต่อกัน แล้วก็หยุดทานนะคะ อันนี้จะช่วยได้ปรับระบบให้ร่างกายมันเย็นขึ้นค่ะ